พระธาตุภูเพกงดงาม วัดถ้ำขามร่มรื่น ภาคพื้นกสิกรรม วัฒนธรรมเผ่าภูไทย ธรรมะสดใส หลวงปู่ฟั่น สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมหนุ่มนาโนนพาเลาะข้างช่องของเฮานะครับ จะได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับทางคำขวัญของแต่ละอำเภอนะครับและก็ประวัติแต่ละอำเภอของจังหวัดสกลนครนะครับ มาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังโดยพอสังเขปนะครับเมื่อนี้ก็ได้หยิบยกของอำเภอพรรณานิคม ซึ่งคำขวัญของเพิ่นก็มีมานะครับ ดังข้างต้นนั้นนะครับที่ผมเว้าไปและก็จะได้นำประวัตินะครับคร่าวๆสำหรับการตั้งถิ่นฐานของพี่น้องชาวอำเภอพรรณานิคมนะครับก็มีว่าพบว่ามีความเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เนื่องจากมีภูมิประเทศเหมาะสมหลักฐานดังกล่าวประกอบด้วย เศษภาชนะเครื่องปั้นดินเผาครับ เครื่องมือเหล็กและสำริดพบในบริเวณอำเภอพรรณานิคมตัวกับ อ่า กับเขตอำเภอพังโคนนะ ต่อมาเมื่อเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์เล่าพุทธศตวรรษที่สิบหกในยุคสมัย สมัยวัฒนธรรมเขมร เรืองอำนาจ ปรากฏว่ามีการสร้างศาสนสถานตัวจริง ทรายบนยอดนะครับ ศาสนสถานตัวยิงทรายบนยอดเขาภูเพกนะครับเรียกว่าปราสาทภูเพกที่มีขนาดใหญ่และสูงที่สุดในประเทศไทยประมาณห้าร้อยเมตรจากระดับระดับน้ำทะเล ในประเทศไทยก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลปานกลางปราสาทภูเพกอยู่ในเขตบ้านภูเพก ตำบลหน้าหัวบ่อครับอำเภอพรรณานิคมแต่คงถูกปล่อยทิ้งร้างไปจนกระทั่ง ในราวพุทธศตวรรษที่ยี่สิบสองวัฒนธรรมล้านช้าง ได้แพร่กระจายเข้าสู่พื้นที่อำเภอพรรณานิคม พบหลักฐานประเภทภาชนะเครื่องปั้นดินเผาเคลือบทรงสูง จากกลุ่มเตา ลุ่มน้ำนะครับสงครามบรรจุเถ้ากระดูกฝังดินอยู่ในหลายชุมชนของอำเภอพรรณานิคม การเกิดขึ้นของบ้านเมืองของพรรณานิคมก็เริ่มชัดเจนใน ช่วงสมัยรัตนโกสินทร์นะครับโดยกลุ่มคนจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงอพยพมาตั้งถิ่นฐาน ก่อนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ผู้ไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ทางการ สยามให้ได้ให้ราชวงศ์นะครับเมืองสกลนคร ข้ามแม่น้ำโขงไปเกลี้ยกล่อมครอบครัวเมืองวังหรือเมืองวังอ่างคำเพื่อตัดกำลังของยวน ทำให้ราษฎรชาวผู้ไทยเท้าโฮงเท้าโฮงกลางหรือว่าท้าวสี บุตรเจ้าเมืองวังท้าวนวล ท้าวราชวังหลานเจ้าเมืองวัง พากันอพยพเข้าสู่เขตเมืองสกลนครส่วนพญากาเจ้าเมืองวังได้ขัดขืนบ่มานำเมื่อมาถึงเมืองสกลนครได้ตั้งบ้านเฮือนชั่วคราวณบ้านผาขาวพันนาพร้อมนำความกราบบังคมทูลยกบ้านผาขาวเป็นเมืองในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด รัชกาลรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์โปรดเกล้ายกบ้านผาขาวพันนาขึ้นเป็นเมืองพรรณานิคมให้ท้าวโฮงกลางหรือว่าท้าวศรีนะเป็นพระเสนาณรงค์ตำแหน่งเจ้าเมืองท้าวราชวังเป็นอุปฮาดนะท้าวนวลเพิ่นก็เป็นราชวงศ์เพียพายผ่านคีรีนะครับเป็นราชบุตรทำราชการขึ้นกับเมืองสกลนครหาแต่พระเสนาณรงค์บ่ได้พาราษฎรไปตั้งอยู่ที่บ้านผาขาวพันนาเนื่องจากกันดารน้ำอุปโภคบริโภคและเกิดโรคขี้ทูดนะโรคขี้ทูดคู่มือนี่ก็จะเป็นโรคเลือดแหละครับโรคขี้ทูดขูดเต่าเป็นตุ่มเป็นตอรักษาบ่หายจึงพากันไปตั้งบ้านเฮือนอยู่บ้านพานพร้าวแทนต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับพระเสนาณรงค์เจ้าเมืองพรรณานิคมถึงแก่กรรมลงทางราชการจึงแต่งตั้งให้ราชวงศ์สุวรรณนะเป็นผู้รักษาราชการแทนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ราชวงศ์สุวรรณก็ได้รับโปรดเกล้าเป็นเจ้าเมืองพรรณานิคมสืบต่อมาได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระศรีณรงค์สุวรรณนะครั้งถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ มณฑลการเปลี่ยนระเบียบตำแหน่งกรมการเมืองตามระเบียบกรมการหัวเมืองชั้นในจึงให้พระเสนาณรงค์จากตำแหน่งเจ้าเมืองเป็นผู้ว่าราชการเมืองหลวงจำนงราชกิจหรือว่าหลวงดีตำแหน่งปลัดเมืองหลวงหลวงประสิทธิ์สงครามอย่างนี้หรือว่าหลวงสุวัฒน์นะครับขุนล่ามภักดีหรือว่าหลวงคำเกิดนะตำแหน่งศาลเมืองขุนมหาดไทยนะครับตำแหน่งมหาดไทยเมืองขุนกิติยะนะดำรงตำแหน่งนครบางเมืองนะครับนี่ก็คือประวัติคร่าวๆต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ก็ให้เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นอำเภอพรรณานิคมตั้งอยู่บริเวณสกลนครและปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พระเสนาณรงค์หรือว่าพระเสนาณรงค์สุวรรณลาออกจากราชการทางมณฑลจึงให้ขุนราชขันธ์บุญพระอนุบาลสกลเขตนะครับปลัดบริเวณสกลนครย้ายมาทำหน้าที่แทนพระเสนาณรงค์ตั้งที่เมืองพรรณานิคมหรือว่าอำเภอพรรณานิคมเป็นหนึ่งในสี่เมืองในเขตจังหวัดสกลนครที่ตั้งขึ้นก่อนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะโดยบ่เคยยุบลงมาเป็นตำบลมาก่อนนะครับนะสำหรับอำเภอพรรณานิคมของเฮานะครับมีอาณาเขตที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอเมืองสกลนครมีพื้นที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไร่ห่างจากเทศบาลสกลนครไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขยี่สิบสองประมาณสามสิบแปดกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบ ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้านอีกมีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร และอำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอกุดบาก และอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนคร ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลเฮานี่ล่ะนะทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอพะโคนนะจังหวัดสกลนครของเฮาอำเภอเมืองก็ประกอบไปด้วย สิบ ตำบลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตำบลวาฮี สอง ตำบลเชิงชุม สาม ตำบลสางมิ้ง สี่ ตำบลพันนา ห้า ตำบลวังย่าง หก ตำบลวังอ่าตำบลสว่าง เจ็ด ตำบลไล้ แปด ตำบลหน้าหัวบ่อ เก้า ตำบลหน้าใน สิบ ตำบลพอกน้อย นี่ก็คืออ่าความเป็นมาของเพิ่นนะครับ ของอำเภอพรรณานิคมนะการเป็นโยกับเพิ่นก็ดินดำน้ำสมนะครับ มีการทำมาหากินเฮ็ดเข้านะครับ หน้าปีหน้าปางหลายนะครับนะครับสำหรับจุดเด่นนะครับของพื้นที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะครับ พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฟันอาจารย์โรตั้งอยู่บริเวณวัดป่าอุดมสมพรหมู่ที่สี่บ้านนาหัวสางตำบลพันนาอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ตามเส้นทางสกลนครอุดรธานีนะครับ จากจังหวัดสกลนครถึงอำเภอพรรณานิคมกับประมาณ สามสิบเก้า กิโลเมตร จะมีทางแยกขวามือเข้าไป ตัวอำเภอพรรณานิคม วัดป่าอุดมสมพรห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณ สอง กิโลเมตร พระอาจารย์ฟันอาจารย์โรนะครับกำเนิดในสกุลสุวรรณวงศ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ที่บ้านมงไข่ ตำบลพันนาอำเภอพรรณานิคม และได้บรรพชาได้บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบเก้า ปี ณ วัดโพนทอง จนอายุครบ ยี่สิบ ปีจึงได้อุปสมบทในพระพุทธศาสนานะครับ นี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวของเพิ่นนะหลายมองหลายที่นะครับที่ทางอำเภอพรรณาเขามี แล้วก็อีกมองหนึ่งครับวัดธรรมขามภูขามนะอยู่อำเภอพรรณานิคม บนสันเขาภูพานนะครับ มีบรรยากาศร่มรื่นงดงาม เป็นอนุสรณ์ว่าหลวงปู่เทศได้เคยมาจำพรรษาอยู่ณที่นี้นะครับ เป็นสถาปัตยกรรมแบบเจดีย์จตุรัสมุขนะครับ ตามแนวศิลปกรรมอีสานนะอยู่มองนี้อีกมองหนึ่งครับนั่นก็คือสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นนะครับ